สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหวานมี trick การแต่งหน้าสำหรับสาวๆ ในช่วงหน้าร้อนมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยโซลาคุชชั่นเนื้อ matte นะคะ ปกปิดได้ยาวนาน 18 ชั่วโมง แต่ว่าเนื้อบางเบามากๆ SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องกันแดดด้วยค่ะ มี 2 สีด้วยกันค่ะ หวานใช้นะคะ เป็นเบอร์ 20 สำหรับผิวขาว ผิวขาวเหลืองนะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven Lotus แล้วก็ Beauty Shop ทุกสาขาเลยค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ 30 เหมาะสำหรับผิว 2 สีนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์เลยค่ะ เทออกมาอย่างนี้เลยนี่ เกลี่ยเลยนะคะ เกลี่ยง่ายมากค่ะ แค่นิ้วก็คือเกลี่ยง่ายๆแล้วอะแล้วก็เนี่ยค่ะ คือแห้งไปกับผิวเลยค่ะ นี่เป็นยังไงคะ ไม่ต้องลงแป้งเลยค่ะ อันนี้คือลงแค่แบบคุชชั่นตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือแบบอยู่เลย แล้วก็ซึมเข้ากับผิวหน้าเราไปเลยค่ะ ลุคใสๆเบาๆ ต้อนรับซัมเมอร์อากาศร้อนบ้านเรานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะโซลาคุชชั่นตัวนี้ค่ะ เนื้อ matte ปกปิดบางเบาค่ะ
Sola.